สถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนทุกคนในโรงพยาบาลอยู่บนเรือ เรือลำเดียวกัน ของที่จุฬาจะเรียก อี ไอ ดี Clinic คือ Emerging Infectious Disease เพราะเราต้องการเน้นแค่โควิด ซึ่งถือเป็นโรคอุบัติใหม่ คนก็คือมาต่อคิว swab เมื่อไหร่ที่ positive ชื่อจะโยนเข้ามาที่ ไอ พี ดี ทีม งาน ไอ พี ดี เนี่ย เดิมเนี่ย ศักยภาพโรงพยาบาลจำนวนเตียงความพร้อมเนี่ยมีมาตั้งแต่ สองพันสิบเก้า แต่จำนวนผู้ป่วยเนี่ยมัน step up จนเราต้อง step up ตาม ถ้าตอนธันวาปี สองพันยี่สิบ เนี่ย วันหนึ่งเราตรวจกันประมาณ สองร้อย กว่าเคสเนี่ย บวกแค่ ศูนย์ถึงหนึ่ง แต่พอตอนหลังๆเนี่ยมันก็ขยับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังเตียงพอ มีก็ admit หมด คนไหนบวกอีกวันได้ admit ทันที แล้วขยับเป็น ยี่สิบ สามสิบ ต้องเริ่มขยายวอร์ด จนมาถึง ห้าสิบ หาคนมาช่วยเนี่ยเริ่มดึงคนที่ไม่ใช่หมอโรคติดเชื้อมาช่วย
จริงๆผมจบทางด้านอายุรศาสตร์หัวใจ หน้าที่หลักที่ทำในโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยหลักๆคือสอนนักศึกษาแพทย์ก็ลงมาช่วยประเมินคนไข้ก่อนที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหรือจะเลือกคนไข้คนไหนที่อาการดูดีสามารถไปนอนที่โรงแรมหรือ hospital ได้เนี่ยก็จะทำหน้าที่คัดกรองคนไข้แต่ละคนไปในสถานที่ที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนนะครับ
สิ่งที่ทุกคนทำตอนนี้คือทุ่มเทดูแลคนไข้ เป็นเวลามากกว่า สองสาม เดือน ที่สถานการณ์มันหนักขนาดนี้แทบไม่มีใครได้กลับบ้านเลย แต่ทุกคนก็ยังอยู่ตรงนี้
ตอนแรกสำหรับเราก็รู้สึกว่าเรากลัวเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นโรคที่มันไม่เคยเจอ
สอง อาการคนไข้รวดเร็วและรุนแรงมากขึ้น มันเลยทำให้เราต้องกลับไปทบทวนบ่อยมาก อีกทั้งต้องหาที่ปรึกษา สุดท้ายก็คือทำให้เราดูแลคนไข้ได้ดีขึ้น จนถึงตอนนี้จากพยาบาลวอร์ดธรรมดาเนี่ย ตอนนี้เราค่อนข้างจะมีความมั่นใจในการดูแลคนไข้
ถามว่าทุกวันนี้มันมีไหมวันที่บวกน้อยไม่มีหรอกนะคะ เพราะว่ายอดมันจะทบทบทบกันไปเรื่อยๆ คนที่เราเคยบอกว่าวันนี้เบาให้รออยู่ที่บ้านได้ ผ่านไปสามวันเขาอาจจะกลายเป็นคิวที่หนึ่ง เพราะว่าออกซิเจนที่บ้านอาจจะเดิมไม่ลงปอด ก็กลายเป็นลงปอด ลงเรือลำเดียวกันมาแล้วอะค่ะ ถ้าหยุดหรือคนนึงแบบไม่พอใจ walk out ก็คือตายหมู่ ก็ต้องสู้กันต่อไป
การได้เป็นพยาบาลในยุคโควิดเนี่ย คือความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ผิดไปจากคำปฏิญาณที่เราให้ไว้วันที่เรามาเป็นพยาบาลเลย นั่นคือเราซื่อสัตย์ต่อคนไข้จริงๆ ซื่อสัตย์ต่อการทำงาน ซื่อสัตย์ต่อความเอื้ออาทร ซื่อสัตย์ต่อมาตรฐานวิชาชีพ เพราะถ้าเกิดเราไม่มีตรงนี้ เราไม่สามารถประคับประคองหรือพาจิตใจตัวเอง ให้มาดูแลคนไข้จนถึงวันนี้ได้แน่นอนค่ะ